โอ้ สวัสดีครับตาล้อมครับ
สวัสดี สวัสดี
โอ้ย ตั้งแต่ปล่อยเลขต่องวดไป เอฟซีเอาไปเสี่ยงลองเบิ่ง เอฟซีบอกว่าฝันดีเลขตาล้อม
แม่นบ่
โอ้ เอฟซีโทรมาบอก โอ้ ไปตามตาล้อมให้อีกแน่เด้อ ว่าซั่น ความหมายนี่ หมู่เจ้าไปทายเลขตาล้อมแล้วนะ ข้อยเอามาเสี่ยงเบิ่งน่ะ ฝันดีคัก ไปถามตาล้อมแน่เด้อว่าลาวฝันว่าจังใดหลังจากที่ลาวปล่อยตัวเลขแล้ว ว่าซั่น ครับ ครับ สิไปตามให้ดอก ว่าซั่น จ่อมื้อจ่อเว็นก่อน มื้อนี้ก็ 13 แล้วเนาะ 14 15 16 อีก 3 มื้อเลขออก เตรียมตัวรวยโลดไทเฮาเนาะ ว่าเพิ่นเลข ได้เขียนไว้บ่ เลขตาล้อมที่ปล่อยไว้
เขียน
เขียน เอามาเขียน เอามาโซ่ซะก่อน เอฟซีผู้เพิ่นมารุ่นเพิ่นสิได้ฮู้ว่าตาล้อมปล่อยตัวใดไว้ แล้วหลังจากปล่อยแล้วนะ ลาวฝันว่าจังไดก็สิสัมภาษณ์ต่ออีกทีหนึ่ง อ่ะ รอแป๊บเดียว มันแม่นธรรมดาว่าฝันดีคักหรือฝันดีเนี่ย ว่าพื้นเลขซุมนี่ที่ฝันนี่ ว่ามันคักอยู่ นี่ นี่ เอาที่ให้นะครับ พ่อล้อมครับ นี่ เอาพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อ นี่เด้อ นี่ครับ นี่ พ่อล้อมให้ตัวนี้ไว้นะครับ ฝันแรกเล่านะ ฝันวางไหนก็ได้ตีตัวนี้ก่อน เฮ้ย เว้าความฝันเก่าให้เอฟซีฟังในเปียง
ฝันว่ามีแต่คนตาย ไปไสก็ไปเอาแต่คนตายมา บัดนี้ ก็เลยไป คืนแรกก็ฝันว่าเฮือนผู้ตุเคน ตุเคนมาหาว่าซั่น ตุเคนเพิ่นตายแล้ว เลยไปถามบ้านเลขที่เพิ่น บ้านเลขที่เท่าไหร่ว่าซั่น วันที่ 4 ตัวเดียว ฝันว่าคนตายมาตลอด บัดนี้มื้อสุดท้ายก็เลยย้อนเอาเลยเนาะ พ่อเฒ่าพ่อมาหา เพราะเพิ่นตายแล้วนะ
ครับ
ก็เลยว่าแต่เก่ามันเคยเป็น 91 หรือ 90 เนี่ยว่าซั่น
คันคือเห็นไอ้เฒ่าพ่อเนี่ย ยามใดมันเป็น 9190
เออ จังซี่ล่ะ
ก็เลยคิดว่ามันสิเป็น 9190
ก็เลยมาตีใส่ บัดเอา 4 มาใส่เลยคืนแรก
บ้านเลขที่ 4 นี่
เออ 4 ตัวเดียว
โอ้โห บ้านเลขที่ 4 อย่าลืมว่าเฮือนเป็น 4 คือกันเด้
เออ
อันเห็นเป็นเฮือนบ่เห็นบ้านเลขที่นี่ก็เป็น 4 คือกัน
เออ ก็เลยเปรียบเทียบแล้วมาแปลเป็นตัวนี้ล่ะ
ครับ
ตัวลงไว้ให้นี่ล่ะ
490 เนาะ เอา 4 มาเป็นหลักร้อยวันเท่าไหร่
เออ
ได้เลขมาสองตัวก็คือ 90 กับ 91
แม่น
แต่ว่าบัดนี้เอา 4 มาใส่ก็เลยเป็นที่มาของ 490 แล้วก็ 491 บาดนี้หลังจากปล่อยอันนี้ปั๊บแป๊บแม่นบ่ ปล่อยไปแล้ว หลังจากหันมาคือว่าฝันดี แต่ฝันว่าจังใดบัดนี้
ฝันได้ไปซ่อนช้างกับเขาว่าซั่น
ไปส้นช้าง
เออ ขี่ช้างใหญ่ขึ้น
ขี่คอช้าง
ขี่คอช้าง เจ้าของช้างเป็นผู้หญิงว่าซั่น
ช้างมาแล้วเก้า
บาดนี้
94
เอาเด็กน้อยขึ้นไปนั่งคอนำว่าซั่น
เอาเด็กน้อยไปนั่งคอนำ
นั่งคอนำ ยมช้างลง ยมลงจนว่าช้างเนี่ยอ่อนลงอ่อนลงจนฮอดไอ้ดินพุ้นน่ะว่าซั่น
โอ้
ช้างน่ะ
อืม
เจ้าของช้างน่ะว่าซั่นได้ยินคำบอกว่าเป็นเจ้าของช้างเนี่ยเป็นผู้หญิงว่าซั่น
อืม
ฝันน่ะ
ฝันเห็นสัตว์ใหญ่เนี่ย
อืม
มีโชคแล้วแม่นจังไดก็เลขงวดนี้ก็คิดว่าสิถูก แต่ว่าไก่นี่แต่เฮาบ่มาก็บ่ขันนี่คันถ่ายคลิปขันจนๆเข้าโลด มันแปลกอยู่นี่คัน
เออ
ผมถ่ายคลิปถ่ายผู้ใดเนี่ยคันไก่ขันจนๆขึ้นเข้าโลด
อืมเอาก็ดีตั่ว
จังไปถ่ายปูขาวนี่ว่านั่นเห็นบ่
อืม
ถ่ายเราให้52เม็ดเดียว ช่วงถ่ายอยู่น่ะไก่ขันจนๆขึ้นถูกโลด
เออมันก็ดีตั่ว
ไชโยโฮเฮวเลยไก่ก็ได้
ก็ฝันดีฝันว่าได้ขี่ช้างหั้นล่ะ
ขี่สร้างเนาะบัดนี้เฮามาตีความฝันลักษณะนี้ สร้างนี่ก็น้ำเก้าเอ้าแม่นบ่
เออ เอาผู้หญิงคือ
แม่ยิ่งน้ำสี่เด็กน้อยน้ำหนึ่งเข้าเป๊ะหันเห็นบ่น่ะ 941นั่น
เอา เอา เด็กน้อยขึ้นนั่งคอหน้าช้างนำเนาะ
อืม
ผู้เจ้าของช้างน่ะเป็นผู้หญิงว่าซั่นได้ยินเขาเว้ามา
ครับ นั่นเห็นบ่
แต่ มื้อนั้นมามิดจริงๆเลยบาด <chuckles>
บ่โอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้วบาดนี้ มื้อนี้13แล้ว
เออ
บ่เคยฝันบ่จักก่อนมื้อออกยังสิฝันอีกบ่
อืม
บ่ฝันกันคือได้แล้วนี่
ได้แล้ว
นิ่งแล้ว
สินิ่งเลยสิเป็นจั่งซี้ตลอด
โอ้นั่นๆแม่นแล้วบัดนี้
เลขก็มันสิบ่แม่นอยู่บ่ ก็ ฝันมาจั่งซี้นอกคือนี่มิดบ่รู้เมื่อหยังเลย ฝันก็ฝันบ่รู้เรื่องเลย
อืม อืม
ฝันบ่เป็นตุเป็นตะ
ฝันบ่เป็นความจำบ่ได้
จำบ่ได้พร้อม
บ่เป็นเลข
อืม
ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วเอาโซ่ให้
อืม
FC เฮาอีกจักบาทได้นี่เด้อพี่น้องครับผม เอ้ยฝันตะล่อมนี่มาคักแน่ๆแต่งวดนี้นี่ว่านแม่นสิ โอ้ยวานบ่แม่นธรรมดาล่ะครับพี่น้องครับผมเอา
ย้ำตัวเก่า
ตะล่อมย้ำถือว่าย้ำตัวเก่าซะเพราะว่าฝันเห็นสร้างกับน้ำเก้าไม่ยิ่งกับน้ำซีมันว่าเจ้าของสร้างน่ะน้ำซี
อืม อืม
เด็กน้อยเอาขึ้นไปนั่งน้ำกะ491 491 914วนเวียนกันอยู่นี่ล่ะว่ามันเข้าแล้วล่ะเลข ซุมนี้น่ะคันฝันจังซี่ว่า
แต่
เบ้นไว้แต่คันมันบ่ออกตัวนี้มันสิออกตัวใหม่ซั่นเด้อ
เออคือ <laughs>
อืม <laughs> เนาะ
เอาแนวทางเนาะ
โอ้ยแนวทางมันมีถูกมีผิดแต่ว่าเพื่อนผู้เฮาฝันนี่เฮาก็มักบ้านมีขี่สิหยอดพุ่นแล้ว
อืม <chuckles>
เนาะ
แม่น
บ่แม่นเว้าละไอ้บ่แม่นเว้านั่นดอกว่าเขาเจ้าเว้าของซั่นผู้เฒ่าเก่าเขาเจ้าว่ามักปานขี้ที่หยอดว่าซั่น
อืม
เป็นซั่นอีหลีแต่เว้าเพิ่นว่าผู้ใดสนใจ ยาก็โทรหาพ่อล้อมโลดเด้อยาก็ได้ยาสมุนไพรบ่ว่าสิเป็นโรคกระเพาะโรคอีหยังล่ะ
โรคตับ
โรคตับโรคดีซ่านตัวเหลือง
ดีซ่าน เออ
ตาเหลือง
แม่น
เกี่ยวกับ กระเพาะทั้งในเกี่ยวกับกรดไหลย้อนสิมีบ่ฮะนี่
มันก็ใช้ยาตัวนี้ล่ะ
ยาตัวนี้ล่ะที่
แม่นก็ ยาผู้หญิงก็ยาหมาดขาวลงเลือด
โอ
มด้ลูกไปจั่งซั้นตั่ว
มีเท่านั้นมียิ่งก็ได้เนาะ
อืม
ผู้ชายนี่ก็สิตาเหลือง
แล้วก็มียาโรคกระเพาะนำอยู่
โอ้
โรคไตนำอยู่
กระเพาะแล้วก็ไต
แม่น
เอาโอเค
ก็ผู้หญิงผู้ชายก็เป็นหมดนั่นล่ะเนาะห่าลาง
หมอ
เป็นเบิด
เที่ยบ่แม่นแต่ผู้ชายเดะเนาะ
ผู้หญิงมันส่วนมากสิเป็นหมาขาวลงเลือด
แม่นหมายถึงว่าไอ้พวกตาเหลือง
ตาเหลืองเป็นผู้
โอ๊ยว่าโรคดีซ่านแต่อย่าว่าโรคตาเหลือง
ปั วผู้หญิงนี่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ปัวผู้หญิงนี่เดี๋ยวนี้
ตาเลี้ยงกับมียิ่งบ่เป็นนี่
ผู้หญิงนี่เป็นน่ะ
โรคเลี้ยงเนี่ย
โอ้
เออ
อืม
บัดนี้ ดีขึ้นสิเซาแล้วว่าซั่น
อืม
อืม
เหลือแต่มือหน่อยนึงเดี๋ยวนี้สิเซาแล้วล่ะแต่ว่าบัดนี้
โอ้
สิกลับขึ้นมาอีกยา หกหม้อเอาไปกินน่ะ
อืม
บัดนี้ว่าโทรไปถาม ดีขึ้นหลายแล้วก็สิอยากกินข้าวตลอดว่าซั่นมันมีแฮงเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่มยาเลือดเข้าให้มันเด้
อื
เอาๆบ่เข้าใจว่าเหลือแต่มือนี่มันแปลว่า
ม
มันสิเหลือที่หลังมือเพราะไอ้มอยนะมัน
จั่งใด โอ้ปกติมันสิเหลืองหมด
เหลือง
โอ้มัน
โต
หมดตัวมาแล้ว
โอ้มันสิไล่ออกมาท่อนหม้องเดียว
ตานี่ก็เบิ่งรอดของเจ้าพวกขมิ้นเล็บมือนี่เหลืองเออเฮ้อเล็บตีนเหลืองเล็บมือเหลืองน่ะเอิกเหลือืง
อืม อ ม บ่
เหี่ยวออกก็เหลือง
โอ
โอ้เหี่ยว้ก็เหลือง
ถ่ายบ่ได้ ถ่ายบ่ออก
โอ้
ถ่ายบ่ออกพร้อม
ถ่ายบ่ปกติ
เออมันหลอดปอแปะคือยังขี่กระต่ายเนี่ย
อืม คือขี้กระต่าย
อืม
บัดนี้ก็เลยจัดยาที่ไล่ออกให้พร้อม
อื
อืม
ม
สิกลับมาเอาอีกอยู่เบิดเหลืออยู่ 2-3 หมอนั่น
ครับครับ
จังนั้นฟันมารอไว้เนี่ย
อืมเอาดีแล้วล่ะดีแล้วโอ้ยให้เพิ่นเสื่องเพิ่นเศร้าผู้ใดกินยาแล้วก็ได้
ได้เห็นคลิปว่าซั่น
ฮะ
เห็นคลิปถ่ายไป
บ่ <laughs>
ถ่ายไปเลยบัดนี้เลยอยาก
อืม
โทรมาเลยบ่ทันมื้อสองมื้อโทรมาแม่นหยังล่ะว่าซั่น
เออนั่น อืม
ก็ได้ยินข่าวว่าเจ้าเป็นหมอยาตาเหลืองเออมาเอาเลยว่าซั่นน่ะ
เออ มาเอาเดี๋ยวนี้ติสิเอาหรือบ่เอานี่ว่าซั่นบ่
เออ มื้อรุ่นมาก็แม่นนำมาเอาเลย
<laughs> โอ้ยดีแล้วล่ะถือว่าเฮามาถ่ายคลิปก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นได้ช่วงได้เซาก็เป็นบุญร่วมกัน
เออ ก็บ่เอาหลายเนาะเอายาหมอละ100นึงเนาะ
ครับ หมอละร้อย
คันแม่นไป เออหมอละ100นึงคันแม่นไปเอานำหม้อนี่อย่าคิดว่าสิบ่ได้เด้อยังเสีย
โอ อืม บ
บัก 3-4 พันสิอยู่
่ เออหมอละร้อยนี่ว่าเอาชื่อดอก มาสั่งไปไว้รถใส่โกดังไว้รถกันเจอปานนี้เนาะ เอาสั้นตัวเนาะบ้านนี้ล่า
เอา
สุดท้ายนี่ก็สิถามว่าความมั่นใจพ่อล้อมมั่นใจปานใดบัดเอาลองวางดู
อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะทั้งฝันดีจังซั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าก็สิแม่นบ่แม่นเฮาก็บ่รู้จักเอ้าส่องบ่เห็นจักคนเนาะ
ครับ
คันมีโชคมีลาภคันแม่นเพิ่นสิให้อีหลีก็แม่น นี่ล่ะที่ลงไว้นี่ล่ะคันปู่สิให้
ครับ
ก็ฝันดีจังซี่ล่ะฝันที่ว่ามื้อสุดท้ายที่มักๆคักๆก็ฝันว่าได้ขึ้นชนช้างกับเขา
ครับ
ช้างก็ช้างมีแต่ตัวใหญ่ว่าซั่นช้างเขาก็ได้แต่ว่าของเฮาชนะว่าซั่น
ครับ อื ม ของเฮาชนะแล้ว ถูกแล้วคันเป็นซั่น
ขึ้นซ้อนช้างขึ้นยมข้อพุ่นน่ะยมข้อช้างน่ะ
อื
ช้างก็โอ้ยตัวใหญ่คักอีหลีอ้วนพร้อมเอา
ม
เจ้าของช้างว่าซั่นเป็นผู้หญิงว่าซั่นได้ยินคำบอก
โอ้
เอาเด็กสาวเด็กน้อยมาจากพุ่นน่ะเขาย่างอยู่ทางพื้นดึงขึ้นมานั่งนำว่าซั่นนำ
เอา อืมเอาดีแล้วให้ว่าคันสิมีโชคมีชัยอีหลีก็ขอในเด้อผักกาดหญ้าไปกินกับซุปหน่อไม้
ขอ เอาโลด
อืม
เอาบักหอยก็สิให้อยู่ดอกเอาไปกิน
เออครับครับขอบคุณพ่อล้อมหลายๆครับผม
เออ
เอา นั่นล่ะ บัดนี้เดี๋ยวไอ้นั่นน่ะ คำว่ามดลูกนี่พวกมดลูกพวกหมาดขาวพวกหยังน่ะมะเร็งปากมดลูกรักษาได้บ่
อันนี้เราก็บ่รู้จัก แต่ว่าเว้าพื้นยาตัวนี้นี่ มันสิไปรักษาเกี่ยวกับมดลูกผู้หญิงอะนะไปรักษาดิบ่แม่นไปกินซื่อๆดิ
อ๋อ ก็เข้าใจก็รักษา
ดีตัวยาซุมเนี่ยยาพ่อตู้ตัว
บ่ปิดเนาะนี่ก็ได้
ยาพ่อตู้ดิยาซุมเนี่ย
อือๆๆเอา
หอยงาม